อาทิตย์ท่านผู้ชมครับมีประเด็นการบ้านการเมืองจุดสำคัญก็คือพรรคก้าวไกล จะต้องลุ้นกันวันพุธที่จะถึงนี้
ค่ะ
เกี่ยวกับที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยกรณีเสนอกฎหมายในสภาชุดที่แล้วและการหาเสียงนโยบายแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งนัดวันพุธนี้ เมื่อวานนี้ความจริงคุณพิธาเนี่ยแถลงโรดแมพก้าวไกลปีหกเจ็ด เป็นหกเป้าหมาย ตั้งแต่เรื่องทำให้ประเทศเป็นประชาธิปไตยเต็มใบผ่านการแก้รัฐธรรมนูญ ยกระดับคุณภาพชีวิตผ่านการยกระดับสวัสดิการเสนอแก้กฎหมายกับร่างกฎหมาย สี่สิบเจ็ด ฉบับ เดือนเมษายนนี้จะพิจารณาว่าจะซักฟอกจะในรูปแบบไหนลงมติหรือไม่ลงมติอย่างนี้เป็นต้น ประเด็นสำคัญ คุณพิธากลายเป็นว่าต้องตอบคำถามข้อที่หนึ่ง เรื่องการตรวจสอบของพรรคก้าวไกลอ่อนแอไม่กล้าแตะต้องวิพากษ์วิจารณ์กรณีคุณทักษิณชินวัตร คุณพิธาก็แจกแจง ยืนยันว่าทำหน้าที่อย่างเต็มที่ ดูได้จากกรณีที่ คุณชัยธวัฒน์ก็ได้ตั้งกระทู้ถามในสภา แต่ประเด็นน่าสนใจกลายเป็นประเด็นที่ทำไมแผนก้าวไกล ในปีหกเจ็ด
อืม
กลับไม่มีเรื่องเกี่ยวกับการผลักดันสิ่งที่ก้าวไกลหาเสียงไว้ก็คือ
มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง คำถามของนักข่าวก็คือยังผลักดันอยู่ไหมในเมื่อไม่มีในโรดแมพคุณพิธาตอบว่าคงต้องรอคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญในวันพุธที่จะถึงนี้คือ สามสิบเอ็ด มกราคมก่อน ก็เลยยังไม่มีการพูดคุยกัน
แนวทางการดำเนินนโยบายแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ เหมือนจะไม่ได้อยู่ในแผนตรงนี้ทางพรรคเรามีแนวทางที่จะผลักดันต่อไหมครับ
ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้ต้องรอคำวินิจฉัยจากทางศาลรัฐธรรมนูญครับเพราะฉะนั้นในพรรคก็ยังไม่มีการพูดคุยกันครับก็คิดเห็นว่า ในในช่วง สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาที่เรามีความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ย ถ้าปีนี้เป็นปีโอกาสที่เราจะเริ่มต้นใหม่เนี่ยก็ไม่อยากให้มีการ สร้างกำแพงขึ้นมาเพราะว่ามันก็จะทำให้โอกาสในการสร้างความสมานฉันท์ในชาติเนี่ยลดลงเมื่อมีเงื่อนไขใหม่เกิดขึ้นน่าจะมีวิธีการในการที่จะบริหารจัดการให้กับความขัดแย้งทางการเมืองที่มาจากหลายๆรูปแบบเนี่ยได้รับการจัดการอย่างอย่างครบถ้วนก็คิดว่าเรื่องเรื่องนี้พรรคก้าวไกลก็คงไม่ทิ้งนะครับเป็นเรื่องการแสดงออกทางการเมืองแล้วก็เป็นการ หาทางออกร่วมกันของประเทศชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเกิดขึ้นกับเยาวชนที่อายุน้อยกว่าสิบแปดถ้าจำไม่ผิดก็หลายสิบคนอยู่เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าจะ เป็นสิ่งที่เหมาะสมกับประเทศไทยในสากลโลกณปัจจุบันนี้
คือก็ถามต่อไปถึงเรื่องกรณี ผู้ที่ถูกตั้งข้อหาในคดีหนึ่งหนึ่งสอง
ค่ะ
ที่กำลังถูกดำเนินคดีกัน คุณพิธาก็เลยแจกแจงไปว่า กรณีที่เกิดขึ้นก็จะไม่มีการทอดทิ้ง และกำลังหาทางออกร่วมกันของประเทศชาติว่าการที่เราจะมีประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขควรออกมาในทิศทางไหน สิ่งที่เกิดขึ้นกับเยาวชนอายุน้อยกว่าสิบแปดปีหลายสิบคน เมื่อวานนี้ มันมีช่วงเวลาซึ่งศาลอาญากรุงเทพใต้ มีคำสั่ง ในคดีที่ตำรวจ ไปขอเพิกถอนการประกันตัวของนักกิจกรรมก็คือบุ้ง แล้วก็รวมถึงตะวัน
ตะวัน
ปรากฏว่าคำร้องเนี่ยเกี่ยวข้องกับกรณีของ การที่ไปชุมนุมหน้ากระทรวงวัฒนธรรม
เรียกร้องให้สวคุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ลาออกอะค่ะ
ก็ปรากฏว่าศาลอาญากรุงเทพใต้ มีคำสั่งถอนประกันบุ้ง เนติพร ด้วยเหตุว่ามีกรณีที่มีการไปปรากฏหลักฐานพ่นสี
พ่นสี คือพ่นสีสเปรย์ลงบนธงที่ปรากฏตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์ของสมเด็จพระราชินีซึ่งตัวตะวันเนี่ยไม่ได้มีส่วนร่วมในการกระทำนี้ก็เพิกถอนบุ้งคนเดียว
เพราะฉะนั้น เพิกถอนบุ้งคนเดียว ในวันเดียวกันศาลอาญากรุงเทพใต้ก็มีคำสั่งในคดี ครั้งที่ บุ้งเนติพรกับหยกเยาวชน ไปมีเรื่องกับทางด้านของเจ้าหน้าที่ศาลตำรวจศาล
ตำรวจศาล ค่ะ
ที่มีการปีนรั้วเข้าไปหลายท่านจะจำเหตุการณ์นั้นได้ ศาลมีคำพิพากษาคำสั่งสิ บุ้งละเมิดอำนาจศาล ลงโทษจำคุก
หนึ่งเดือนค่ะ
หนึ่งเดือน
จำคุกหนึ่งเดือนจริงๆเนี่ยคดีนี้มีหยกด้วยนะคะแต่ตัวหยกเนี่ยศาลเห็นว่าเป็นเยาวชนก็ยังไม่ได้ลงโทษจำคุกแต่ว่าออกหมายออกหมายจับให้มาที่ศาลเพราะเมื่อวานหยกไม่ได้มา
ก็คือให้หยก มาฟังคำสั่งศาล
ว่าให้ตักเตือนค่ะ
ออกหมายจับ แต่ตามข่าวคือให้ตักเตือนแต่กรณีบุ้งก็แปลว่าหนึ่งถอนประกันในคดีหนึ่งหนึ่งสองเดิม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีคดีละเมิดอำนาจศาลหนึ่งเดือน
อืม
เมื่อวานนี้เข้าทัณฑสถานหญิงกลางเลย
ใช่ค่ะ
ผมย้อนกลับมาท่านผู้ชม กรณีคุณพิธาที่แถลงเมื่อวานแล้วกลายเป็นประเด็นเกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสองเพราะก้าวไกลเนี่ยผลักดันหาเสียงเอาไว้
ค่ะ
แล้วกลายเป็นว่าหยุดความเคลื่อนไหวในช่วงที่ผ่านมา
อืม
แล้วก็ไม่แผนงานต่อไปในปีนี้ แล้วก็ทำให้ถูกตั้งคำถามเพราะได้หาเสียงเอาไว้ คุณปิยบุตรแสงกนกกุลก็สรุปสาระว่าไม่เห็นด้วยนะ
คุณปิยบุตรเลขาธิการคณะก้าวหน้าโพสต์ใน X ยาวเลยนะคะโดยสาระสำคัญเนี่ยบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการแถลงแผนการหรือโรดแมปที่คุณพิธาแถลงผมเห็นว่าผิดพลาดโดยเฉพาะที่ไม่มีเรื่องการแก้ไขหนึ่งหนึ่งสอง บอกว่าการที่พรรคบอกตอบไปแบบนี้คุณพิธาตอบไปแบบนี้ว่ารอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมเนี่ยมันส่งผลข้อที่หนึ่งคุณปิยบุตรบอกมันตอกย้ำความคิดว่าเราต้องยอมรับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญให้ขึ้นมาอยู่เหนือฝ่ายนิติบัญญัติหรือการเสนอร่างกฎหมายต้องรอฟังว่าศาลรัฐธรรมนูญว่ายังไงเหรอ
สอง
การไม่เสนอและพูดว่าไม่เสนอเพราะรอศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกับส่งสัญญาณหมอบก่อนจะมีคำวินิจฉัยออกมา
และที่สำคัญคุณปิยบุตรบอก พรรคก้าวไกลไม่มีความจำเป็นต้องแถลงเมื่อวานนี้
บอกถ้าพรรคก้าวไกลคิดแบบเฉลียวเจ้าเล่ห์ก็ไม่จำเป็นจะต้องแถลงเลยอดใจรอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ก่อนก็ได้
อืม
เผื่อว่าศาลจะหาทางลงให้พรรคก้าวไกลด้วยการตีกรอบการแก้ หนึ่งหนึ่งสอง ไว้
อืม
ต่อไปพรรคก้าวไกลก็พูดต่อประชาชนและโหวตเตอร์ได้ว่าแก้ หนึ่งหนึ่งสอง ไม่ได้เพราะแนวคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญบอกไว้
คุณปิยบุตรเนี่ยเขียนยาวเลย
อืม
แต่มาถึงบทสรุปที่มาเขียนเพิ่มเติมในตอนต่อมาว่าถ้าคณะแกนนำคิดว่าต้องหมอบหมอบนี่หมายถึงหยุด
อืม
เรื่องหนึ่งหนึ่งสองยอมรับ คุณปิยบุตรบอก ถ้าแกนนำคิดว่าต้องหมอบตอนนี้เพื่อรักษาพรรคก้าวไกลแบบนี้หมอบ
ตั้งแต่เจรจาตั้งรัฐบาลไม่ดีกว่าหรือ
ก็คงจะจำได้ว่าครั้งนั้นก้าวไกลยืนยันเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสอง ค่ะ
คุณปิยบุตรก็บอกว่าถ้าจะหมอบแบบนี้ หมอบตั้งแต่ตอนเจรจาตั้งรัฐ